พวกเธอสวย พวกเธอเซ็กซี่ พวกเธอร้อนแรง และพวกเธอพร้อมเปิด
คุณผู้ชมครับตอนนี้นะฮะ Pop Issue ของเราเนี่ยผมนะฮะต้องบอกว่าน่าจะเป็นหนุ่มที่หนุ่มๆหลายๆคนอิจฉามากที่สุดนะตอนนี้ เพราะว่าผมอยู่ใกล้ชิดกับ 10 สาว FHM Girl Next Door 2015 มากๆเลยทีเดียวต้อนรับพวกเธอด้วย สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีทั้ง10
สวัสดีค่
สวัสดี
คนครับ
ะ
ครับ
สวัสดีครับผมนะฮะ
นะฮะต้อนรับทุกท่านเลยนะครับผมเป็นเกียรติอย่างมาก
ครับ
นะฮะที่ได้มาเจอทั้ง 10 สาวแบบนี้
ดูทำงานอย่างมีความสุขมากเลยนะครับผมนะฮะ
ครับผม
สำหรับ Girl Next Door ในปีนี้นะฮะ FHM เนี่ยนะฮะหลายคนก็ติดตามสำหรับเวทีการประกวดสาวเซ็กซี่นะฮะมาถึงปีนี้นะฮะจัดขึ้นเป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้วครับผม
ตัวแทนตอบหน่อยครับ
มีใคร นะฮะหลายเกือบ10กว่าปีนะ
ก็เป็น 12 ปี
12 ค่ะ
12
12 ปี
ใช่
ปี
โอ้โห
ค่ะ
นี่เวทีประกวดที่มันยาวนานขนาดนี้มันน้อยเวทีมากนะถ้าเกิดสมมติว่าเราไม่รวมเวทีแบบมิสต่างๆที่เป็นเวทีใหญ่อะไรอย่างนี้นะ
ว่า คุณชาคิดครับเวทีนี้เขามีคุณภาพ
อ๋อนะครับผมนะฮะ
เขามีแฟนๆที่ติดตามมาโดยตลอด
อ๋อครับ
นะฮะอะไรไม่ใช่ผมคุณผู้ชม นะฮะถามนิดนึงดีกว่า
<laughs> ปีนี้เป็นปี 12 ปีผ่านไปแล้วนะ
ใช่
ค่ะ
ฮะปีนี้ปีน่าจะปีที่13
ก็ประมาณก็ 10 ค่ะประมาณนี้ค่ะ
ประมาณนี้แหละเนาะใช่ไหมฮะโอ้โหนะฮะ
ครับผมอ่ะแล้วสาวๆแต่ละคนมาติดตามเวทีนี้มาตั้งแต่เมื่อไหร่ครับผม
ครับ เมื่อไหร่อย่างไร
มาเข้าประกวด
ก็คือเหมือนทุกคนเนี่ยรู้จักนิตยสารกันอยู่แล้ว แล้วก็รู้จักการประกวดมา
อืม อ
ครับ
แล้วก็เมื่อมีโอกาสที่
ืม
พี่ๆ ในบริษัทนะคะ
ครับ
เขาได้เชิญแบบว่าโทรไปแบบถ้าแบบ
ทับทาม
อืม
ใครสนใจก็ให้มาทุกคนก็เลยลองมาออดิชั่นแล้ว
ครับ
ก็ได้ผ่านเข้ารอบมาจนถึงทุกวันนี้เหมือนความสนใจในตัวเองของแต่ละคนเนี่ยก็มีอยู่แล้ว
อ๋อ
ก็เลยเมื่อมีโอกาสก็เลยได้เข้ามา
อ๋อฮะ
ประกวดกันค่ะ
อ๋อก็คือจริงๆแล้วเนี่ยก็มีการคัดเลือกเข้ามาด้วยถูกไหมนะฮะจนมาถึง 10คนสุดท้าย
ใช่จากประมาณ ใช่เยอะมากเลยค่ะ
มีการตก
อ๋อ
รอบอะไรกันไหมฮะ
มากค่ะ
มีกี่เขาเรียกกี่ด่านอะกี่ด่าน
มีตกรอบเหมือนกัน เออ
อุ๊ยหลายด่านมากเลยค่ะ
หลายด่าน
จริงเหรอ
ตั้งแต่ร้อยร้อย 200
เป็นร้อยอะค่ะ
เราต้องเป่าอะไรไหมฮะแต่ละด่าน
คน ฮะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ฮะ
คัดเลือกประกวด
ไม่ใช่
อะ
ไม่ใช่คนละ
คนละ
คนละด่านแล้วฮะ
ด่าน
ด่าน
อ๋อแต่ถ้ามาทางผมนี่ต้องผ่านด่านคุณแม่ก่อนนะฮะ
คิดแต่จะเป่าอย่างเดียวเลย
ล้อเล่นคุณผู้ชมอ๋อคือมีด่านๆแล้วแต่ละคนก็จะ
นะฮะ มีหลายด่าน
ค่ะ
ที่
อืม
ใช่ค่ะ
แบบว่าบางทีความสามารถไม่ถึง
อืม
ขาดความมั่นใจย
ค่ะ ใชั
งทำการบ้านมาไม่พอก็ต้องกลับบ้านไปก่อนงี้
่ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อืมเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วอาจจะไม่ได้แบบมีความเซ็กซี่อย่างเดียวอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ถือกระเป๋า ใช่ค่ะทุกคนก็ต้อง
ใช่ค่ะ
อ๋อ
แบบเหมือนแข่งกัน
มีความสามารถ ของแต่ละคนแล้วก็ความเซ็กซี่ความสดใสน่ารักเป็นตัวของตัวเองอะค่ะแตกต่างกันไป
อื มนะฮะ
แต่ละคนเนี่ยก็มีความสวยที่แตกต่างกันไปจริงๆนะฮะเพราะฉะนั้นผมว่าจะถามว่าแข่งกันไหมก็คงไม่หรอกแต่เอาความสามารถของตัวเองเนี่ยจุดขายเนี่ยเอามาขายเดี๋ยวว่าใครโดดเด่นที่สุดก็ชนะไป
ครับ เออใช่ถูกต้อง เพราะจริงๆการคัดมา10คนอย่างที่น้องๆได้บอกแล้วก็คือแต่ละคนมี character ของตัวเองใช่ไหมฮะมีรูปแบบของตัวเองเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
present อย่างดีที่สุดถูกไหมฮะมาถึงตรงนี้เองเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเวทีนี้ถ้าเกิดว่าใครได้ติดตามนะฮะการเซ็กซี่ของผู้หญิงเนี่ยนะมีความเซ็กซี่ที่ผู้หญิงมีความเซ็กซี่อยู่แล้วแหละแต่ว่า FHM เองมีเอกลักษณ์และมีความเซ็กซี่เฉพาะตัวถ้าเกิดเราพูดถึงความเซ็กซี่แบบ
อ่า ความเซ็กซี่เหรอ ใช่
FHM เป็นลักษณะแบบไหนอย่างไร
แตกต่างกับเวทีอื่นอย่างไรบ้าง อืม
อ่ะมีใคร
มีไหม
กระจายไมค์กันก็ได้นะกระจายไมค์กันก็ได้นะ
ตัวแทนหน่อย
ค่ะก็สำหรับพวกเรานะคะก็จะสังเกตได้จากแต่ละคนเลยว่าจริงๆแล้วอะเราไม่ได้มีสเปคว่าจริงๆแล้วสาวเซ็กซี่จะต้องเป็นยังไงจะต้องเป็นแบบว่าต้องหุ่น
อ่า
XX ใช่ไหมจริงๆแล้วทางเราไม่ได้ fix เลยจะสังเกตได้จากเพื่อนๆแต่ละคน
อืม
ครับ
ที่ว่ามีเสน่ห์แตกต่างกันไปค่ะก็เวทีของเราก็จะเน้นด้วยที่ว่าต้องสวยแล้วก็ฉลาดมีความ
อืม ครับ
อืม
สามารถค่ะ
อ
อ๋อ
ใชื
ม่
ใจมั่นใจ
ไม่เถียงเลยได้หมด
อะ
ก็ตรงหมดทุกคนทุกคนสวยมีความสามารถฉลาดหมดเลย
ก็สมด เออ
นะฮะ
ครับผม
แถมด้วยหุ่นดีนะฮะแล้วก็น่ารักด้วยนี่เบอร์ก็สวยด้วยนะรู้ยังเบอร์เขาก็สวยด้วย
<laughs> เออ ฮะ
อ่ะ
เรียงเลขสวยใช่
คือขอแล้วยังเอาอย่างนี้ก่อนฮะ
ยังล้อเล่น ล้อเล่นยังไง
<laughs>
เนี่ยนี่จะบอกว่าเดี๋ยวเขาจะมีปาร์ตี้พี่
มาถึง เอาเหรอ
เขาเรียกว่า The Trilogy Party Episode 3 นะฮะ The Grand Finale
เป็นไงอะเป็นไงงานนี้
เป็นยังไงอะปาร์ตี้เนี้ยน่าสนใจมากเลย
มีใครตอบ
ก็ เหมือนเป็นรอบสุดท้ายแล้วนะคะ ในงานก็จะมีการประกาศ The Winner
อืม
นะคะ แล้วก็ทุกคนสำหรับผู้เข้าประกวดปีนี้ แล้วก็
ครับ
GND รุ่นก่อนๆ ก็ได้ซ้อมการแสดงแล้วก็โชว์
อืม
อืมอืม
เพื่อจะมาโชว์ให้ทุกๆท่านเนี่ยได้ชมกันในงานนี้ แล้วก็มีทั้งการแสดงจากคอนเสิร์ตแล้วก็ดีเจดังด้วย
อืม
ใช่ค่ะ
อ๋อก็คือ
แล้วโชว์จากสาวๆนี่คือโชว์อะไรนะโชว์แดนซ์
มีจากรุ่นพี่ด้วยอืม
ก็มีทั้งเดินโชว์ตัวเดิน
ค่ะ
เดิน
แบบ
ค่ะเดิน
แบบ
ใช่อาจจะมีเต้นหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยก็
แบบ อันนี้ต้องไปติดตาม
ใช่ต้องไปติดตามค่ะในวัน
เออ
ติดตามยังไงฮะ
งาน
เออนะฮะ
เกาะขอบเวที
เกาะขอบเวทีได้ยังไงบ้างครับผมจะไปเป็นช่างไฟไปเป็นอะไรพันโลงอะไรแถวนั้นหรือยังไงดี
ที่ไหนอย่างไรครับผม
ค่ะก็สำหรับบัตรนะคะถ้า พี่ๆท่านใดสนใจค่ะสามารถหาซื้อได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขานะคะ
อืม
ค่ะ
ราคาบัตรเพียง 1,200 บาทค่ะไม่แพงเลยแต่ว่า
อืม
อืม
แค่ 1,200 บาทแล้วแต่คุ้มอ่ะเห็นพวกเราเห็นความเซ็กซี่น่าตื่นเต้นอันนี้รับ
ใช่ เพราะว่าได้ ค่ะ ใช่
เออ
ประกันค่ะ
แล้วมีรุ่นพี่อีก
ใช่
มี
โอ้โ
ค่ะ
ค่ะกว่า 50 ชีวิตเลย
ห โอ้โห
เดินกันเบียดเลยอะในนั้น
เดี๋ยวไปด้วย
เฮ้ยคุณไม่ต้องหรอกผมเอง
ฉันจะไปเดินกับเขา
เดี๋ยวนะ เนี่ยบัตรจะขายไม่ออกเพราะคุณนั่นแหละ
คุณผู้ชมท่านไหนที่ไปผมจะไปเดินกับน้อง
เอ้ยเดี๋ยวก่อน
ฮะ ไม่มี
ไม่ต้องนะฮะส่วนใครอยากไปปาร์ตี้ก็หาซื้อบัตรกันได้ไทยทิคเก็ตเมเจอร์เนาะ
เหรอ ฮะ ใช่แล้วตัดสินกันวันไหนอย่างไรนะครับผม
ถาม วันนั้นแหละวันนั้นแหละ
วันนั้นนะที่วัน
วันที่ 21 สิงหาคมนี้
ค่ะ
21 สิงหาคมนี้
ค่ะวันศุกร์ค่ะใช่ค่ะ
วันศุกร์ด้วย
วันศุกร์ด้วยนะฮะ
ศุกร์
นะวันศุกร์
สบาย
หรรษา
ไป กลางคืนเนาะ
สา
อืม
ใช่ค่ะ
เสาร์อาทิตย์พักผ่อนให้เต็มที่เพราะฉะนั้นเนี่ยวันศุกร์นี่แหละครับผมใช้แรงของคุณเนี่ยให้เต็มที่ไปเลยไปเกาะขอบเวทีกรี๊ดกราดสาวๆเหล่านี้ทั้ง50สาวนะฮะแล้วก็อาจจะมากกว่านั้นด้วยซ้ำ
อืม ใช่แล้วนะครับ
ถามนิดนึงดีกว่าว่าสำหรับการประกวดเนี่ย
อืม ครับ
พอประกวดกันได้แล้วได้ The Winner แล้วแต่ละคนมีหน้าที่ต้องทำอะไรต่อไหมฮะ
เออเขามีการวางไว้อย่างไรไหมฮะ
ก็ สำหรับนิวนะคะ ก็พอถ้าจบแคมเปญนี้ก็ เรียนต่อค่ะ แล้วก็อาจจะทำงานไปด้วยควบคู่ไปด้วยค่ะแต่สำหรับคนอื่น
อืม
มีงานอื่นๆรองรับกันไหมฮะทำไงนะ
ครับ
ก็มีอาจจะมีถ่ายแบบถ่ายนิตยสารของ
ครับ
FHM เนี่ยแหละค่ะ ก็ต้องคอยติดตาม
จะได้ดูผลงานกันใช่ไหม
อ๋
ใช่ค่ะ
บางคนขึ้นปกบ้างบางคนขึ้นปกหลังบางคนขึ้นสันก็มีฮะ
อ
มีไหม สันฮะ สันขอบฮะ
ฝัน
พันข้อเออดี
ไม่มีหรอกแหมสวยขนาดนี้
แต่ละคนเหมือนว่ามีหน้าที่ต่างกันเรียนบ้างทำงานเหมือนของคุณพราวใช
ก็ต่างอาชีพกันใช่ไหม
เป็นไงบ้างฮะข้างบนเป็นไงบ้าง
่นี่คุณพราวเองอะ
ค่ะก็สำหรับตัวพาวเองก็มีละครนะก็กำลังถ่ายละครอยู่ค่ะเรื่องสาวน้อยอ้อยควั่นทางช่องเจ็ดสีก็เดี๋ยวได้ติดตามชมกันเร็วๆนี้แน่นอนค่ะ
โอ้ อ๋อสาวน้อยไอควัน อ
แล้ว
มี
ืม
ก็
ใครอยากฝากผลงานอีกไหม
นะ
นี่คนนี้คุณเฟรย่าเป็นดีเจ
เป็นดีเจฮะ
ค่ะ
โอ้
อ๋อเปิดแผ่น
เป็นดีเจใช่
อ๋อ
ก็ ถ้าใครสนใจนะคะเออ
ตึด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 
อะไรคืออะไร
ใช่ดีเจเฟย่า FHM ค่ะ
ดีเจโซดาพี่
ถ้าใครสนใจก็จ้างงานได้นะคะ ขายของนิดนึง
เออ
นิดนึง
เอออ๋อไม่ได้คือเปิดแผ่นอะไรอย่างงี้ใช่ไหม่
ใช
เออเออ
มีอีกไหมมีอีกไหม ให้
จะเป็นดีเจ
ก็เป็นของเดือนนะคะ
ของหน่อย
เดือนก็มีที่ถ่ายอยู่ แล้วก็จะมีรายการออกรายการพรุ่งนี้ค่ะ ใน ช่อง วะเอ๊ะ
รายการคนอดพี
Workpoint ค่ะ คนอวดผีค่ะเป็น
คนผี
อ๋
แก๊ง
ไป
อ
วิ่งล่าท้าผีค่ะ
ดู
โอ
นะฮะว่าจะมีพลังงานหรือวิญญาณบางอย่างซ่อนอยู่หรือไม่
้ น่าจะเป็นเช่นนั้น
ใช่ค่ะ
เข้ามาแล้วใช่ไหมเข้ามาแล้วครับแท็ก
จันเจนยานทิพย์ก็มา
ใช่แล้วแท็ก ใช่เลยทีเดียวนะครับผมนะอ่ะเพราะฉะนั้นนะฮะก็สามารถติดตามแล้วก็ร่วมเป็นกำลังใจได้มีการโหวตไหมฮะสำหรับ
มีค่ะ
ยังไงฮะโหวตได้ยังไงบ้าง
มีวิธีการโหวตอย่างไรฮะสำหรับการโหวตนี้
ก็ของนิวนะคะ ดอกจัน481ดอกจัน01สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกค่ะ
ก็คือเป็นเหมือนเป็นรหัสโหวตนะคะก็กดดอกจาน481ดอกจาน8ดอกจานตามด้วยหมายเลขแล้วก็
มีรหัส
หมายเลขของคนที่
กดสี่เหลี่ยมโทร
อ๋
เชียร์
ออกใช่
อ1 2 3
ถึง 10
อันนี้หนู 01ค่ะ
1 0 1
01 02หน่อย
0 2
02 03
0 3
03นี่เดี๋ยวยกมือเลยโพสท่าด้วยสิ03เอาใหม่ไหมเอาใหม่ไหม01โพสท่าด้วยนะ สวยๆอะไรก็ได้จิกกล้องนิดนึงเอากล้องจับเลยนะฮะ
อันนี้01 นะฮะ 01นะฮะ 01 02 นะครับผมนะฮะ
โอเคไหม 01 02 02นู้นนะครับ 03ข้างๆผมเลยนี่
03 นี่นะฮะ
04ครับอยู่ไหนเอ่ย 04 นี่ 05
04 นี่แล้วยกมือยังสวยเลยนะครับผม 05ด้านบนนะครับ06 นี่ข้างผมเลยนะ 06 ครับผม
อันนอ06ครับ 06อยู่ไหนข้างๆพี่ก๊อปปี้นะ 07ครับ
07
08 08 ครับน่ารักน่ารัก 09
08 นี้ฝั่งนี้นะครับนะฮะ 09 ฝั่งนู้นนะครับและ
10
10 นี่นะฮะ
11ครับ โพสท่าเร็วเร็วเร็วคุณแม่เร็ว มับปากด้วยแหละ
นะครับผม มับหน้า มับหน้าไงมับหน้า
ก็โหวตแล้วก็เป็นกำลังใจให้สาวๆเหล่านี้ได้นะครับ
ใช่แล้วครับ ถูกต้องนะฮะกับGirl Next Door ในปี 2015 12 ปีกับเวทีการประกวดเวทีนี้ผมเชื่อว่าน่าจะการันตีอะไรได้หลาย
ใช่
ๆ อย่าง
ครับ
นะฮะแล้วก็ศิลปินนักแสดงในวงการบันเทิงก็มาจากเวทีนี้หลายคนเลยทีเดียว
ถูกต้อง
นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องรอติดตามกันต่อไปว่าทั้ง 10 คนนี้จะมีสร้างสรรค์ผลงานในวงการบันเทิงให้พวกเราได้ติดตามชมกันหรือเปล่านั่นเองนะครับนะฮะให้กำลังใจน้อง
ครับ
ๆ เหล่านี้ด้วยนะฮะโดยการโหวตดอกจันอีกทีสิคะดอกจันอะไรนะ
ใช่
ดอกจัน481ดอกจัน8ดอกจันตามด้วยหมายเลขและสี่เหลี่ยมโทรออกค่ะ
นะฮะกดไปเลยนะครับ01ถึง10เลย
ครบถ้วน แต่ถ้าเกิดว่าฟังไม่ทันก็ติดตามได้ใน Facebook นะครับผม FHM Thailand นี่ค้นหาไปได้เลยนะครับแล้วก็ YouTube ด้วย
ครับ
ใช่ไหมใน YouTube จะมีอะไรให้แฟนๆได้ดูบ้างฮะในนั้น
YouTube ก็ถ่ายคลิปครับผมน้องวีครับผม
นั่นแหละผมอยากรู้ไง
ครับผมถ่ายคลิป
ว่าคลิปนี้มีคลิปอะไรบ้างไง
ก็จะมีเหมือนตอนที่เราไปโรดโชว์แล้วก็เป็น VTR แนะนำตัวของแต่ละคนนะคะก็จะไปหาได้ใน YouTube ก็มีเหมือน
โอ้ นะครับผม
อยากรู้จักสาวๆเหล่านี้ให้มากขึ้นติดตามได้ในคลิปใน
กัน ค่ะ
YouTube นะครับ
ใช่แล้วนะครับเอาล่ะเจอพวกเธอได้ในวันที่ 21
ใช่
เนาะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
กับปาร์ตี้
สิงหาคมที่จะถึงนี้นั่นเอง
Thunder Dome นะคะ
ธันเดอร์
ที่ธันเดอร์โดม
Thunder Dome
โดม
ค่ะ
ค่ะ
จัดที่ธันเดอร์โดม
ใช
ใช่ค่ะ
่
โอ
แต่ว่า
้
ก่อนหน้านั้นคือวันศุกร์นี้ที่ 14อะค่ะ เราจะมีโรดโชว์ที่ RCA ล่ะ Route 66
Route 66ค่ะใช
อ๋อเอาล่ะนะ
่
อายุไม่ถึงเข้าไม่ได้
ฮะจัด ใช่
อ๋อ
ไปเจอกันที่ธันเดอร์โดม ครับผมเมืองทองธานีนะฮะเอาล่ะ
<laughs> แต่ธันเดอร์โดมเข้าได้
นะครับติดตามกันได้นะฮะคุณผู้ชมครับเป็นกำลังใจให้แล้วลองดูซิว่าปีนี้
ครับ
ทั้ง10คนนี้ใครจะได้ตำแหน่งไปนะครับนะแล้วก็มีหลายตำแหน่งด้วยถูกไหม
ใช่ค่ะ
ใช่
มีหลายตำแหน่งด้วยนะเชื่อว่าน้องๆจะได้กำลังใจกันนะครับวันนี้ขอบคุณนะฮะตัวแทนทั้ง10คนนะฮะจากเวทีการประกวด FHM Girl Next Door 2015 ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณค่
ขอบคุณ
ครับขอบคุณค
ะ
ครับ
รับเอาล่ะครับคุณผู้ชมครับวันนี้ขอบคุณคุณผู้ชมด้วยที่ตามชมรายการเวลาหมดลงแล้วครับ
รายการ A-POP เจอกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาบ่ายโมงถึงบ่ายสองห้ามพลาดนะครับ
ลากันไปก่อนนะครับคุณผู้ชมครับกับความสดใสของทั้ง10สาวนะฮะกลับมาเจอกันได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้นะฮะและอย่าลืมนะครับถ้าเกิดว่าเจอคุณแม่ก็กราบคุณแม่กันด้วยนะฮะแล้วกลับมาเจอกันใหม่พรุ่งนี้สดๆเช่นเดียวกันวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ